ภารกิจในตำนานครับ
It's been a tough week, gentlemen.
มันเป็น สัปดาห์ที่โหด
We've lost more than we ever dreamed.
ร้ายมากทุกท่านเราสูญเสียคนไปมากมายแต่ว่าพวกเราก็สามารถรื้อฟื้นขึ้นมาได้
We'll recover. I've got a blank check, and we're going to use every cent of it killing Makarov.
ผมได้ สมุดปกเหลืองมาแล้ว เราจะใช้ทุกบาททุกสตางค์ในการล่าตัวมาคารอฟ
Despite what the world may say, we are not savages.
มันขึ้นอยู่กับ ว่าโลกจะพูดกับเรายังไง เรา ไม่ใช่คนป่าเถื่อนเราไม่ฆ่าพลเรือน
We don't kill civilians. We use precision.
และเราใช้หลักการในการทำงาน
There's an evil man hiding in these shadows, and we're going to bring him into the light.
มันมี ปีศาจที่ซ่อนอยู่ในเงา มืดและเราจะลากคอมันออกมาสู่แสงสว่าง
Once his face is revealed, we will write history, gentlemen.
เพื่อเผชิญ หน้า ในโลกแห่งความเป็นจริงและเราจะได้เขียนประวัติศาสตร์ด้วยกัน
These are the last safe havens left on Earth for Makarov and his men.
มันมี safe house อยู่บนโลกใบนี้ที่เป็นที่มั่นสุดท้าย
Sounds like we got to be in two places at once.
สำหรับมาคารอฟและคนของมัน โจมตี 2ที่ในคราวเดียวเป็นไปไม่ได้เหรอไม่ใช่สำหรับ 141 โอกาส 50-50 เลยนะครับที่ล่าตัวมาคารอฟได้ผู้กอง
Impossible? Not for a 141. 50-50 chance to take out Makarov. Captain Price,
ภัยครับ
request permission to take the safe house Roach.
ขออนุญาตร้องขอไปโจมตี safe house กับโรส
Granted. So can I take the boneyard in Afghanistan.
อนุญาต ซุปกับฉันจะไปที่สุสานเครื่องบินใน ประเทศอัฟกานิสถาน
Very well. We will cut off all avenues of escape.
ดีเหมือนกัน ตัดทางหนีมันซะมาจบ เรื่องกันดีกว่า
This ends now. Strange.
แปลกเหมือนกันนะเนี่ย ฉันคิดว่าสงครามน่าจะจบตั้งแต่เมื่อวานนี้ละ
We ended this war yesterday.
ทีม sniper ประจำตำแหน่ง ทีมจู่โจม เอาประทาได้เห็นบ้านมาคารอบละรับทราบครับรับทราบ ขึ้นพลขึ้นพล ไปไปไป ปึ๊บ เชี่ย ซุ่มโจมตี กูปาระเบิดก่อนเลยอันดับแรก ปาไปสี่ทางตรงนี้นะครับ ปึ๊บ สอง ปึ๊บ ไปทั่วๆตามด้วยลูกคอ ลูกอีโบอีโบอีโบ ซุ่มโจมตี ซุ่มโจมตี เฮ้ย M16 กันไอเดียเดี๋ยว มันใช้ปืนคอยิงใส่ตำแหน่งของพวกเราครับ มาจูดเร็วมาจูดเร็ว เอาเตอร์เข้าไปในม่านควันไปไปไป มันจูไหมมันจูไหม เปลี่ยนเป็น ACR ครับ ลงไปเดียว ตบหลังเนิน อันนั้นแน่ใจอีตัวเองจ๋า ล่วงไปซะ คุณแดงไม่ใช่พวกกูแน่นอนไอเชี่ยระเบิด ล่วงไปเดียว เฮ้ย มันจุ่มไหมมันจุ่มไหมเร็วเข้าเร็วเข้า ตายไส้สัตว์ ตามแม่งโลด ไหนวะเนี่ย ไป น่าจะหมดแล้วครับ
We got two trucks leaving the target
มีรถ 2คันกำลังออกมาจากบ้าน อย่าให้พวกมันหนีไปได้ รับทราบยิงพระแม่เจเวลินอันตรายมากๆอันตรายพระแม่เจเวลินออกไปจากบนถนน รถพวกเนี้ยมันไม่กันกระสุนหรอกนะยิง2เลย
Moving vehicles have been
ยานพาหนะทั้งหมดถูกทำลายโปรดทราบเราไม่เจอมาคารอฟขอย้ำอีกครั้งเราไม่เจอมาคารอฟในรถคันนั้นรถที่ออกมาน่าจะเป็นตัวล่อเปลี่ยน
Roger that.
รับทราบ
On the house now.
เรากำลังบุกเข้าไปในบ้านนะ ลวงซะ เกียร์แนวป้องกันเร็ว ปึ๊บ ตายไซสัตว์ วิชชิ่งและเคลียร์บ้านหลังนี้ไปไปไป อันดับแรกวาง claymore ก่อน จะวิ่งมา คอยตัดกำลังมันก่อนครับ ตรงนี้ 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 claymore 5อันตรงนี้ ปึ๊บ เคลียร์จากชั้นล่างไปชั้นบนครับ เอ๊ะ ผมว่าไปกับโกสดีกว่า นี่คือหัวหน้าเรา ไปปึ๊บ ไปเลย ตามแม่งให้หมดครับ ตายหลังกล้อง เหี้ยเกือบตายกู เกือบแพ้เกือบแพ้ไม่ใช่อะไร ล่วงไปเด้
Ghost.
ล่วงบรรจุไหม ยิงเข้าไปเลย ปึ๊บอีโบมา เอาเหี้ย ยิงออกไปนอกบ้านเฉยโอโซนทำให้มั่นใจว่าไม่มีใครออกจากห้องครัวรับทราบสแคโครายงานด้วย
Front of the basement.
ไม่มีใครออกจากห้องใต้ถุนครับ ออฟฟิศเคลียร์
Let's go, let's go!
ไปไปไป อะไรจ๊ะ ปึ๊บ
Dining room clear.
ห้องกินข้าวเคลียร์ หมดแล้วมั้ง ปึ๊บ ปิดจริงไป หนึ่งตัว เอื้อ หาแม่งหมดเอ้ย บรรจุไหมเฮ้ยโอ้โห เกือบไปสัตว์ ชั้นบนเคลียร์ รับทราบชั้นบนเคลียร์
Go with Scarecrow and check the
รถไปกับสแคโคเช็คห้องใต้ถุน มีการเคลื่อนไหวอยู่ breaching และเคลียร์ไป ล่วงไปเดีย เดี๋ยวนะ ACR มาครับ M16 ไม่ทันแดก เอื้อตายซะ
I got your back, Roach.
เดี๋ยวคุ้มกันให้รถ อันนี้เลยแตะไปปึ๊บ ลูกซอง โบเอื้อ เคลียร์หมด
Basement clear!
ชั้นใต้ดินเคลียร์
Basement clear.
รับทราบชั้นใต้ดินเคลียร์
All clear.
เคลียร์หมดทีม
Regroup on me.
มารวมกลุ่มกับฉันเร็ว
Scarecrow.
Scarecrow ถ่ายรูป
Roger that.
รับทราบครับ
Shepherd, this is Ghost.
เชฟเฟิร์ดนี่คือ Ghost นะครับ
No sign of Makarov.
เราไม่เจอวีแวร์มาคารอ
I repeat, no sign of Makarov.
ฟเลยขอย้ำอีกครั้งเราไม่เจอวีแวร์มาคารอฟ เลย
Captain Price,
ผู้กองไพส์ครับ
any luck in Afghanistan?
มีโชคที่อัฟกานิสถานหรือไม่
At least 50 hired
ว่างเปล่าเลยจ้าไม่เจอวีแวร์มาคารอฟข้อมูลนั้นจะผิดพลาดอยู่แล้ว
sign of Makarov. Perhaps our intel was off.
Well, the quality of the intel's about to change.
เราได้ข้อมูลมาเยอะมาก เลยครับนี่คือโอกาสเดียวของเรา
This safe house is a bloody gold mine.
safe house ที่เนี่ยอย่างกับเหมืองทองรับทราบ
Ghost,
โกส
have your team collect everything you can for an operations playbook.
พาทีมของพวกคุณไปรวบรวมข้อมูลปฏิบัติการสมุดบัญชีราย ชื่อ
We're already on it, sir.
การติดต่อสถานที่เอามาให้หมดได้เลยครับ
Makarov will have nowhere to run.
That's the idea.
มันหนีไม่รอดแน่รอบนี้
Bringing up an extraction force ETA 5 minutes.
นี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการฉันได้ เตรียมทีมในอพยพ
Get that intel.
ในอีก 5 นาทีเชฟเฟิร์ด
Shepherd out.
และการไปเอาข้อมูลมา
Roach, get on Makarov's computer and start the transfer.
โรส
Ozone,
โอนย้าย ข้อมูลของมาคารอฟได้
you're on rear security.
โอโซนวางในป้องกันใกล้ๆฉันจะไปข้างหน้าไป
I've got the front. Go.
On my way.
กำลังไปครับ
Task Force, this is Price.
ทีม Task Force นี่คือไพส์
More of Makarov's men just arrived at the boneyard.
คนของมา คารอฟกำลังเข้ามาเพิ่ม ที่สุสานเครื่องบิน
So cover me. I'm gonna slot that guy over there and use his radio to tap into their comms.
ซุปคุ้มกันฉัน ด้วย เปลี่ยน ช่องการสื่อสารซะ
We're going silent for a few minutes.
โรส เราจะเงียบไปสักพักหนึ่ง นะ
Good luck up there in Russia.
โชคดีที่ประเทศรัสเซียไอซ์แล้ว
Price out.
กันโรส
Roach, there's an armory in the basement.
ที่เนี่ยคือคลัง แสงเลยนะเว้ย
Put a stock up while you can.
อยากได้อะไรก็เอาไป
Men are going to do whatever it takes to
คนของ มาคารอฟมาทำทุกวิถีทางไม่ให้เราได้ข้อมูลไปเพราะฉะนั้นปกป้อง DSM จนกว่าจะโอนข้อมูลเสร็จ
Use the weapons caches and set up your claymores if you've got any left.
ใช้อาวุธ ทั้งหมดเคมอ
Defensive positions.
อะไรก็ได้วางในป้องกัน
Let's go. Ready to engage.
พร้อมบวก
Sniper Team 1 to strike team. Be advised, we've got enemy helos approaching from the northwest and southeast.
Sniper Team One ถึงทีม จู่โจมศัตรูกำลังเข้ามาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
I'm in position.
และทางทิศ
Enemy choppers in 15 seconds.
ตะวันออกเฉียงใต้ 15 วินาที
Roger that. 15 seconds.
รับทราบ 15 วินาที มาทางไหนวะ เฮ้ยหายละ ไหนวะชิบหายละมันมาอย่างนี้นี่วะ โรยตัวฟ้าลงมาด้วยมึง ยิงไปยิงไป เฮ้ย ล่วงล่วงล่วง
RPG team approaching from the west.
ทีม RPG กำลังเข้ามาทางทิศตะวันตกรับทราบทีม RPG กำลังเข้ามาทางทิศตะวันตกเฮ้ย
Enemy fast attack choppers coming in from the northwest.
ศัตรูมาเร็วมากทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
Roger that.
รับทราบ
Enemy helos.
ศัตรูกำลังเข้ามาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
Cover the front lawn.
เดี๋ยวฉันตั
I'm moving to the main windows.
ดแนวหน้าให้
I need someone to mine and cover the driveway approach.
เดี๋ยว ฉันกำลังไปที่หน้าต่างหลักนะ ตัดกำลังตอนบันไดเข้ามา
Use your claymores on the driveway and pull back to the house.
วางเคโมตอนบันไดเข้ามาในบ้าน เดี๋ยวนะ ตรงนี้มาตรงนี้ เฮ้ยโอ้โห เย้ยตามที่สเกโคพูดเลย ล่วง มันจุดเร็วมันจุดเร็วหัวโดนระเบิดอยู่ เฮ้ย ทางขวา มาดิสัตว์ กระสุนมันทะลุไม้เว้ย จ่าฟูรี่กูสอนกูจำได้เอาระเบิดของมึงขึ้นไปเลยสัตว์ เฮ้ย โอน เอาไปบวก ตายไซสัตว์ เฮ้ย โอ้ยเกือบไปอะไรจ๊ะ ปึ๊บ เฮ้ยเร็วหน่อยเอ้ย ดีนะเอาลูกซองมา ล่วง ล่วงดิ ปึ๊บ เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย เฮ้ย ทีม RPG กำลังเข้ามาทางทิศตะวันออกรับทราบทีม RPG กำลังเข้ามาทางทิศตะวันออก
Displacing. You're going to be with our sniper
ฉันกำลังเปลี่ยนตำแหน่งนะขอเวลา30วินาที stand by ชื่ออะไรวะเนี่ยโปรทราบศัตรูกำลังเข้ามาขนาดใหญ่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ บางพยายามฝ่าแนวป้องกันมา แนะนำให้มุกนายใช้กล้องติดสโคปหรืออาวุธหนักกว่านี้ รับทราบ พวกมันกำลังวิ่งเข้ามาตรงทุ่งหญ้า ตอนนี้เห็นมันละ เร็วมากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ยิงสวนไปครับยิงสวนไป ยิงก่อนเฉียให้กระสุนหมดว่ะ เร็วหน่อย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 เร็ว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 
Hostile neutralized.
เป้าหมายถูกทำลาย เฮ้ย ไหนวะเนี่ย ตาย เข้ามาดิ ทางขวา ล่วง ทีม sniper แม่งก็ทำเต็มที่ครับ มันจะมาเยอะมากเลยอะ เฮ้ย
Hostile neutralized. RPG team moving
ทีม RPG กำลังเข้ามาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้รับทราบทีม RPG ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้กำลังเข้ามา เดี๋ยวนะ
More troops west of the house.
มันทิ้งคนตรงทางทิศตะวันตก
Approach. We got 240s and RPGs.
เรามี M240 RPG ตรงหน้าต่างตรงห้องกินข้าวอ่ะ ใช้ได้นะ
Cut them down as they come out of the tree line.
ตัดแนวตรงต้นไม้ซะ เฮ้ย ขอมาสองตัว เฮ้ย เดี๋ยววะ มันยิงมาจากไหนวะ เฮ้ยหูปี ล่วงไปดิ ผมไปข้างล่าง เฮ้ยโอ้โห หน้าบ้าน ลูกซองมา ล่วงไปดิ มาเลยสัตว์ ล่วงไป ขอย้ำอีกครั้งฉันเห็นศัตรูกำลังเข้ามาตรงแผงโซล่าทางที่ต้องหลอก
In through the solar panels.
มันกำลังวิ่งเข้ามาตรงแผงโซล่า
I'll try to cut them off as they come to the trees. Roach, the transfer's complete.
รถ ข้อมูลโอนเสร็จเรียบร้อย
Before you get the DSM, move! Use your claymores if you have them.
เฮ้ย
Plant them around the trail east of the house.
ไม่ต้องละกูได้ข้อมูลแล้วไอสัตว์ เคมอเฮียอะไรไม่วาง
We're almost at the LZ.
นี่คือเชฟเฟิร์ดเราเกือบถึงจุดรับตัวแล้วนะสถานะพวกคุณเป็นไง
LZ!
กำลังไปที่จุดรับตัวรถไปกันเถอะ ไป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  รอหมดเว้ยรอหมดเว้ย เฮ้ย ไหนวะเนี่ยวิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาว เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ไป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  เฮ้ย ล่วงไปดิ เอา ไอ้วะน่ะโอโซนช่างแม่ง มันถ่วงเวลาให้เราอยู่ เฮ้ย เอาสแคร์โคตาย โอ้ยเชี่ยเอ้ย วิ่งเร็ววิ่งเร็ว โอ้มาเยอะมาก ไอ้เชี่ยมาเยอะจัดมาเยอะสัตว์เลยอะเอ้ย โอ้โห มากี่คนวะเนี่ย กระสุนหมดอีกโอ้ แม่งเอ้ย เฮ้ย เร็ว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  เฮ้ย เหลือกัน3 คนครับตอนนี้ เฮ้ย ไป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  เอา ผมมันใช้ปืนโคกยิงใส่ตำแหน่งเราระวังด้วย อีเหี้ย ลงไปหัวปีอะ เราเกือบถึงจุดรับตัวแล้วรถไปกันเถอะเอ้ย เอ้ย ทางแม่งลูกซองนี่แหละเอ้ย เออ เอ้ย หนีเร็วหนีเร็ว เอ้ย ชิบหายแล้วอ้ว
I've got your Roach. Hang on! Thunder 2-1. I've got red smoke in the tree line. Stand by to engage on my mark. Roger that. I have a visual on the red smoke. Standing by. Thunder 2-1. Cleared hot. Roger that. Cleared hot. Guns, guns, guns. Roach! Hang in there! This is Viper 2-6. Stand by for rocket attack. Over. Roger. Hit them hard on that hill. Make sure they're down. Roger, I'm on it. Coming around, heading 250. Roger, I got them lined up. Gold Eagles on the ground. Watch for snipers on thermal. Over.
Do you have the DSM? We got it, sir! Good. That's one less loose end.
Area is sanitized. All targets destroyed. Solid copy. No movement detected. 2-6 going into holding pattern.
นับเป็นภารกิจที่สะเทือนใจมากที่สุดของวงการเกมเลยครับกับฉากทรยศของเรา <laughs> ที่เป็นคนรู้จักและเป็นคนสนิทด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทีม Task Force 141 ครับ Sergeant Gary Rose Sanderson สถานะ Killing in Action เสียชีวิตแล้วนะครับ
Roach! Ghost!
โรสโกส ตอบด้วยโกสได้ยินหรือเปล่าใครก็ได้ตอบด้วย
Come in, Ghost! Copy! They're dead, sir.
ขิดหมดแล้วซุปเอ้ย เจฟเฟิร์ดแม่งมาเก็บกวาด
Shepherd's cleaning house.
งาน
I'm working my way back to you.
ฉันกำลังจะกลับไปหาแก
Shepherd.
พ่อใหญ่แม่งทรยศเราเว้ย
Have to trust someone to be betrayed.
ถ้าอยากจะเชื่อใจใครสักคนและทรยศเนี่ยอย่าเชื่อเลยดีกว่า
Nikolai, come in.
นิโคลายตอบด้วย
Do you have our location?
นายได้รับพิกัดหรือยังได้แล้วไพส์ไม่ใช่ผมแค่คนคนเดียวเท่านั้นนะที่ไปที่นั่นคุณจะต้องเจอคนของเชฟเฟิร์ดและคนของมาคารอฟในเวลาเดียวกัน
We'll have to take them all out.
เราฆ่าแม่งให้หมด
Or let them
หรือไม่ก็ปล่อยให้มุ่งมันฆ่ากันเอง ยังไงก็ตามสหายแล้วเจอกันอีกฝั่งนะ นิโคลายยังเห็นความถูกต้องอยู่ครับ ไป ซบ คนของเชฟเฟิร์ดพยายามเก็บกวาดเราแล้วคนของมาคารอฟในเวลาเดียวกันไอที่จุดรวมบาโวทางที่ตะวันตกอย่าเชื่อใจใครเด็ดขาด ดูละพาแม่งให้หมดครับ ยิงก่อนทำทีหลังเลยภารกิจนี้ ตายใจสัตว์ ชาโดเหรอมึง ลวงไปแด้ มันจุ่มไหมปึ๊บ ต้องค่อยๆดันนะครับศัตรูมันเยอะมากมันจะสปอร์เรื่อยๆ ตอนนี้มันก็ปล่อยให้มันยิงกันเองไป ไปที่จุดรับตัวไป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  นิโคลายนี่คือไพส์โปซาบจุดรับตัว มันเดือดมากขอย้ำอีกครั้งจุดรับตัวมันเดือดมาก โอเคผู้กองไพส์ผมกำลังไปพยายามควบคุมให้ได้ก่อนที่ผมจะไปถึงนะโอเค อะไรก็ได้นิโคลายตามที่มึงพูดแหละเอาเครื่องลงให้ได้ก็พอเว้ย ปืนกล อันตรายครับ ตายซะ ไซเคิลไนเออร์ ไนเออร์ไซเคิลไม่รู้เหมือนกัน กลุ่มของมาคารอฟ มาจุให้เต็ม เอ้ย ระวังระวัง ตายเดีย ปึ๊บ อูซี่แมว ไปไปไป หยิบ MP5 ขึ้นมา ระวังดีๆครับ เด็กตามซอกตามมุมดีๆหาจุดแคมป์ดีๆด้วย กูเจอละ ตายไซสัตว์ ไป มาตรงนี้ ไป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 
Let Makarov and Shepherd's men kill each other off as much as you can.
โซบปล่อยให้คนของมาคารอฟและเจฟเฟิร์ดฆ่ากันดีกว่าเราอย่ายุ่งเลย
To listen in on their radio traffic.
เขา สามารถใช้คลื่นวิทยุความถี่นี้ได้
Makarov.
ฉันจะพยายามติดต่อมาคารอฟอยู่ ไปถามจริงลุง
Makarov,
มาคารอฟนี่คือไพส์
Shepherd's a war hero now.
เชฟเฟิร์ด ได้กลายเป็นวีรบุรุษสงครามแล้วตอนนี้
And he's got a blank check.
มัน มีข้อมูลปฏิบัติการของนายลงไปถึงสมุดบัญชีของนายด้วย
What you got on Shepherd, and I'll take care of the rest.
ให้ที่อยู่เชฟเฟิร์ดมาที่เหลือฉันจัดการเอง
I know you can hear me on this channel, Makarov.
ฉันรู้ ว่านายฟังฉันอยู่นะมาคารอฟ
You and I both know you won't last a week.
เรา ต่างทั้งคู่รู้ดี มีชีวิตไม่ถึงสัปดาห์แน่
Neither will you.
ก็แม้แต่มึงอะ
Makarov, you ever hear the old saying,
มาคารอฟ เคยได้ยิน สุภาษิตคำนี้ไหม
the enemy of my enemy is my friend?
ศัตรูศัตรูก็คือมิตรของศัตรูไง
One day you're going to find that
ไปสัก วันหนึ่งมึงก็ต้องเจออยู่ดีเว้ย
Shepherd is
เจฟเฟิร์ดมันใช้ Site Hotel Bravo มันอยู่ที่นั่นรู้ใช่ไหมว่าอยู่ที่ไหนแล้วเจอกันในนรกนะจ๊ะ
Looking forward to it.
ก็กำลังถามหาพอดีส่งความยินดีถึงสักเยฟด้วยเลยกันนะจ๊ะ วิถีนักรบสินะ โว้วโว้วโว้ว ค่อยๆดันครับ โอ้โห ไอ้ยิงกูบ้างวะเนี่ย ล่วงไปเด้เฮ้ยระเบิดไม่เอา หมา ยิงหมาแม่งก่อน ยิงคนของชาโดด้วยครับ ไปไปไปค่อยๆดัน อะไรจ้ะตัวเองล่วงไปเด้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยระเบิดโอ้โหเกือบไปกู หอบลงก่อน เฮ้ย มาสปอนเรื่อยๆนะครับ คือแบบเรากำจัดกลุ่มนี้เสร็จกลุ่มหน้ามันก็สปอนใหม่ เฮ้ยหลัง ผมโดนยิงจากข้างหลัง มีตรงไหนวะอ๋อไอ้เชี่ยนี่เอง ค่อยๆดัน เฮ้ย อ๋ออีเชี่ยนี่เอง เออ เราของลูกปืนสินะมึง ล่วงไปซะ มันต้องเคลียร์ท่านผู้ชม มันไม่เคลียร์มันไม่ได้อะ มันจะคอยหล่อยเรา แบบพูดไงอะพูดผิดหล่อยเราอะไรล่ะ มันจะค่อยแบบตุยเราอะซุป อย่าถูกตึงไปทางทิศตะวันตก ป่ามาให้ได้ หล่อยเราอะไรวะอีเชี่ยแม่งเสียงเหนือแม่งชอบบอก ผมเป็นคนโคราชครับ พูดไปพูดมาเสียงเหนือมันชอบบอกเว้ย ค่อยๆใจเย็นๆเอ้ย อะไรจ้าทีมชาโดคอมพานีอย่างนั้นเหรอ เออ ตามซะเลย มันจุ่มไปมันจุ่มไปเร็วเร็วเร็วปึ๊บ ลงไปเด้ ทีมพีเหรอ ทีมพีก็ทีมพี เอานี้ดีกว่าครับ มีเรดดอทด้วย ปึ๊บ ยิงหอแม่งก่อน มันไส้ เย้ย ค่อยๆต่อยไปตุยไปตุยไปต่อไปครับต่อไป ล่วงไปเด้ ทีมพีนาย คนปืน ยิงคือลายมึงอยู่ไหน เพิ่งผ่านพายุกันดาฮามากองไพส์ ผมพยายามบินวนไปอยู่ เครื่องบินเนี่ยมันแพงนะเว้ย ห่วงเครื่องบินเฉยกูถามจริง เฮ้ยแต่มันก็ราคาแพงอยู่นะว่าบาปหลายเครื่องบินลำหนึ่งอะ ปาระเบิดไป ระวังครับระวังระวัง ล่วง เออนี่แหละ บรรจุให้เต็ม ตายซะ เฮ้ยเฮียไม่โดน อยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะบรรจุกระสุนให้เต็มก่อนครับ เหลือไว้ก่อน ลวงซะ ตาย หนีดีกว่าครับ เฮ้ย M240 บอกนี้แหละของดี กระสุนมันเยอะครับไม่ใช่อะไร ไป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  เฮ้ยหูเกือบไป cancel reload ทัน ไอสัตว์ ดึงลูกเลื่อนพอดี ระวังนะหมดยัง หมดแล้วนะ ไอซ์ผมกำลังเข้าไปที่สุสานเครื่องบินผมเห็นพวกคุณน่ะยังควบคุมสถานการณ์ไม่ได้เลย สงครามมันเหมือนกับอัฟกันกับพวกโซเวียตยังไงอย่างนั้นน่ะ นี่คุณนายมึงช่วยหุบปากแล้วเอาเครื่องลงสักทีได้ไหมเรากำลังไป โอ้ให้ตายสิวะมันไม่คุ้มเลยนะเนี่ย มันไม่คุ้มจริงๆกับเครื่องบินลำแบบนี้พ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกด้วย ยิงแม่งสัตว์ ลวงซะ ไอ้เชี่ยคุณใช้ปืนกลทำไมวะ แป๊บหนึ่งนะ บรรจุกระสุนก่อน เฮ้ย ปึ๊บ มาตรงเนี้ย ร่วง จ้าเอตัวเองชาโดคอมพานี เอาคอ ร่วง ล้มไปซะ ปีกเครื่องบิน เอื้อตาย ระวังปาระเบิดมาครับ สไลด์ลงไปเนี่ยแล้วมันปาระเบิดมานี่คือตายนะ อย่างไงจริงๆด้วย โอ้ดีนะที่มีลงไปก่อน ยังวะ ได้เอตัวเอง เรียบร้อยครับ ข้างล่าง ตัดขั้วเข้าหัวใจ ตายแน่นอน ไป ร่วง เข้าหลังนั้นน่ะเมื่อกี้ ซบเร็วหน่อย เครื่องบินนิโคไลกำลังจะ landing มาทางที่ตะวันตก เห็นนะ แต่ก็บอกนี้ดีกว่าครับทีมพี ไปดัน sniper ไม่ต้องใช้แล้วครับ โอ้แม่งมาเยอะจัดมาเยอะจัด มาเยอะสัตว์เลยอะ ร่วง ไอมาวะนะ ทางนี้ทางนี้ ทีมชาโดแม่งมาอีก ต้องยิงสวนครับ ไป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 กูไปแล้วนะข้างบน โอ้โห มาเยอะจัดอะแม่งมาเยอะจัดอะ ซบฉันได้ยานผ่านแล้วนะมาทางที่ตะวันตกด่วนๆเลยมุ่งหน้ามา เฉย ระวังดีๆครับ เฮ้ยโอ้โห ปาระเบิดมาอีก เฮ้ยใครยิงกูวะ กูรู้แล้วกูรู้แล้ว ระเบิด BTR แม่งก่อนอันตรายเหี้ย ปึ๊บ มันจุยเต็ม F2000 มา หยิบได้คือหยิบครับ หลัง ล่วงไปดี ไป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  อ๋อ อย่าเพิ่งไปครับอย่าเพิ่งไปยิงฮอยล่วงก่อน ล่วงไปเด ตามที่สอง อยู่ในสื่อสารเครื่องบินด้วย ถูกที่ถูกเวลาจริงๆมึง ปาไปเลยระเบิดเนี่ยไอซ์ ผมมีเวลาแค่1 นาทีเท่านั้นนะ เราต้องรีบออกไปจากที่นี่นะมีเวลาแค่1 นาที ซบเรามีเวลาแล้วมาขึ้นรถเร็ว
So,
ซบเราจะไปกันแล้วเอ้ย ขึ้นรถจิ๊บเร็วไอ้ จัดการบนปืนเร็วชิบหายแล้ว นี่ไงสัตว์ ล่วงไปเลยมึงอะ เอ้ย จับแน่นๆ บนปืนล่วงไปละเอ้ยรถกระบะเหรอเชฟรถเหล็กเลยสัตว์ ไอ้ยิงกูวะไอ้เหี้ย ข้างหลังเรา ข้างหลังเราแม่งก็ยิงดิลุง ด้านขวาด้านขวาเอาชิบหายละไอ้เหี้ยมึงลงไปพวกมึงอะ นี่แหละ โอ้ย จับแน่นๆ เชฟโรเล็กปะทะ UAC เหรอมึง ลงไปดิ ชนแม่งซะเลย เฮ้ยจับแน่นๆ เฮ้ยโอ้โห นี่คนร้ายปล่อยแรมด้วยเรากำลังเข้าไป โอ้ ศัตรู12 นาฬิกา เฮ้ย ซุป ลุกคิดไปแล้วจับพวงมาลัยเร็วชิบหายละลุกกู เองที่แรม เร็ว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  เอ้ย ดึงเบรกมือ